สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรถบ้านมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ วันนี้แม่ค้ามี Mighty X นะคะ ปี 94 ตัวโป่งหลังนะคะ ขายในราคาเพียง 69,000 บาทนะคะ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ เป็น โตโยต้า mighty X ปี 94 ตัวโป่งหลังนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีมากนะคะ ไม่ไอไม่ดันไม่ควันไม่เคกนะคะ ไม่มีปัญหาความร้อนนะคะ เกียร์แน่น ๆ นะคะ เข้าชิดเข้าครบทุกเกียร์นะคะ ช่วงล่างก็เลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ นี่นะคะ สีสันบางๆเดิมๆนะคะ สีประมาณ 70%นะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ตามการใช้งานนะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ นี่นะคะ ป้ายระยองนะคะ เลขทะเบียนสวยๆนะคะ รถได้บางเดิมนะคะ รถยังไม่เคยทำสีเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรถบ้านลำดับที่ 1 นะคะ ยังไม่เคยแจ้งโอนย้ายนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีปีหน้าเลยนะคะ ยาวถึง 66 เลยนะคะ นี่นะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมนะคะ หรือมาไม่ถูกก็สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0623839028 นะคะ นี่นะคะ คัสซีสวยๆนะคะ คัสซีไม่หักไม่ผุไม่ดามนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ มาดูภายในกันต่อนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ภายในสวยๆนะคะ ภายในสวยนะคะ เบาะมีขาดนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ คอนโซลสวยนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะคะ แม่ค้าใช้ทุกวันนะคะ คันนี้นะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในสวยนะคะ มียางอะไหล่ให้นะคะ นี่นะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้เลยนะคะ มาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยค่ะ 0623839028 นะคะ นี่นะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ